ตอนนี้ในส่วนของประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างร่วมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาในวันนี้ไปดูบรรยากาศกันครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับบรรยากาศการลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกานะฮะเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ในรอบแรกแม้ระบบจะล่าช้าเล็กน้อยในช่วงเปิดลงทะเบียนแต่โดยรวมดำเนินการเสร็จสิ้น อย่างเช่นคุณเบญญาภากล่อมยังฮะชาวบ้านสะงามที่บ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้เปิดเผยว่าตนเองและคุณแม่เนี่ยเตรียมตัวมาก่อน 6 นาฬิกาเลย พร้อมโทรศัพท์ 2 เครื่องเพื่อเข้าระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังลงทะเบียนคนละครึ่ง plus แต่เมื่อถึงเวลาที่ระบบเปิดกลับพบว่าการลงทะเบียนไม่สามารถทำได้ทันที ต้องกดซ้ำหลายครั้งนะฮะจนต้องกดสำเร็จทางนี้รู้สึกดีใจมากที่ลงทะเบียนได้ทันนะครับก่อนหน้านี้ก็ยืนยันไว้แล้วว่ารอวันนี้โดยเฉพาะถึงจะมีระบบหน่วงนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ
มาดูกันต่อในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ บรรยากาศธนาคารกรุงไทย สาขาลพบุรี เป็นไปด้วยความคึกคักเช่นกันค่ะ พี่น้องประชาชนต่างมารอคิวกันแน่นหน้าธนาคารกรุงไทยก่อนธนาคารเปิดช่วงเวลา 8:30 น.ค่ะ เพื่อเตรียมตัวลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนและแก้ไขปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังจากการที่สอบถามประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ มารวมตัวกันด้วยปัญหาเดียวกัน คือไม่สามารถยืนยันผ่านแอปกระเป๋าตังได้ และลืมรหัสผ่าน นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนที่มายืนยันตัวตนร้านค้ารายใหม่ ต้องเดินทางมาติดต่อเจ้าหน้าที่อีกด้วยค่ะ โดยชาวบ้านเปิดเผยว่าเตรียมตัวออกจากบ้านเพื่อมาถึงธนาคารกรุงไทย เพื่อมายืนยันตัวตน รอลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนี้นะคะ ตั้งใจจะนำเงินที่ได้ไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนค่ะ